Yeah.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมี ไอ ดี บ้าน ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนก็คือบ้านอยู่ข้างหลังเรานี้นะคะทุกคนตอนนี้แต่แอดมินยังไม่ได้วาง ไอ ดี ให้ก่อนเนาะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวแอดมินขอเต้นสักท่าหนึ่งก่อนละกันอยากให้ทุกคนได้เห็นท่าของเราเซ็กซี่สวยขนาดไหนล่ะคะทุกคนเป็นไงล่ะจ๊ะอันนี้คือท่าใหม่นะคะ ทุกคนโอ้โห perfect สุดๆเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนถ้าสมมติว่าถ้าเราเต้นได้แบบนี้คงจะดีมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนซ้อมเต้นเหมือนแอดมินนะคะ จะได้แบบโอ้โหเซ็กซี่สุดอ๋ออะไรของเขากันเนี่ยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวแอดมินวาง ไอ ดี ให้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนอ่าตอนนี้ทุกคนก็เตรียมจด ไอ ดี ไว้เลยนะคะ ก็คือบ้านของเราก็อยู่ข้างหลังเรานี้แหละค่ะทุกคนอ่าเป็นไงล่ะจ๊ะเท่ไหมล่ะคะตอนนี้แอดมินก็ได้วาง ไอ ดี ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันดีกว่านะจ๊ะ ตอนนี้เราก็หยุดแค่นี้ก่อนละกันอ่ะตอนนี้ถึงนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคน อุ้ยรถเขาเท่มากทุกคนค่ะอยากจะขับนิดนึงขับไม่แอดมินเป็นคนที่ขับรถไม่เป็นเลยค่ะทุกคนค่ะพยายามเฮ้ยพังแล้วบ้านเขาเนี่ย จะไปไหน ทุกคนช่วยด้วยไปไหนนี่อ้ายค่ะหยุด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 โอ้ยไม่ไหวค่ะทุกคนโอ้ยอะไรของเขาประมาณไหนคะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากค่ะทุกคนแอดมินงงตัวเองมากเลยแบบอือหืออยากจะขับรถเป็นมากแต่ก็พยายามไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะโอ้พอสักทีเถอะค่ะก็เอาจอดไว้ที่เดิมนี้แล้วค่ะวิ่งไปดีกว่าเร็วกว่านะคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็ไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าเนาะอ่ะก่อนจะเข้าไปดูข้างในบ้านทุกคนก็ดูหน้าบ้านก่อนละกันนะคะ จะได้เห็นความสวยของบ้านเรานะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้แบบว่าเขาสร้างออกมาจะธรรมดาธรรมดาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็น่าอยู่มากเหมือนกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือทางเข้าของเขานะคะก็ทางเข้าของเขาก็มีแบบเออโซฟานั่งเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีห้องครัว อันนี้จะเป็นห้องครัวของเขานะคะ เขาจะจัดมาได้ดีมากค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีชั้นวางสมุดวางหนังสือแบบนี้นะคะ ก็จัดเป็นระเบียบมากค่ะทุกคนบ้านหลังเนี้ยอ่ะตอนนี้เราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในของเรามีอะไรบ้างนะคะโอ้ยบรรยากาศดีมากทุกคนติดริมทะเลแบบนี้นะคะเออหือสมมติว่าถ้าเราเอางานมาทำที่นี่นะจะมีความสุขน่าดูเลยนะคะ งานออกมาก็คงจะดีมากค่ะทุกคน เพราะว่าบรรยากาศก็ส วยแล้วก็บ้านหลังนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะคะดูสิคะบรรยากาศโอเคมากค่ะ นี่ไงคะเมื่อกี้เห็นไหมคะ ที่รถเราจอดไว้ทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะทุกคนเอากลับมาไม่ได้เลยเสียใจมากเลยอะเราจะขับรถโชว์ทุกคนสักหน่อยแต่ขับไม่ไม่ผ่านนะคะทุกคนขอโทษทีเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะเอ๊ะกระโดดว่ะ แอดมินจะพยายามขับให้นะคะจะได้แบบอืม แอดมินที่จริงแอดมินก็ชอบขับรถนะคะแบบ ชอบขับรถในในข้างในนี้นะคะแต่ขับไม่ได้สักที แอดมินไม่เก่งเลยอ่ะทุกคนทุกคนเก่งไหมคะ อ่าตรงนี้ก็เป็นโต๊ะแต่งตัวนะจ๊ะทุกคน ตู้เสื้อผ้าเขาสวยมากค่ะทุกคนสีแดง <laughs> แต่ยังไม่ได้มีของนะคะ ยังไม่ได้ซื้อของเข้าค่ะเพราะว่าบ้านของเขาทำเพิ่งเสร็จไงคะทุกคนก็เลยแบบ ก็คือประมาณนี้นะคะ มีชั้นบนอีกไหมไม่มีแล้วเนาะหรือว่ามีแค่นี้ค่ะทุกคนมีห้องนอนห้องเดียวนะคะอยู่ข้างบนอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ อ๋ออันนี้ก็คืออีกห้องนึงห้องน้ำแน่เลย <laughs> ก็คืออันนี้เป็นห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำของเขาก็จะแบบ เล็กๆธรรมดาอันนี้เป็นครอบครัวแบบว่ามาฮันนีมูนกันก็ได้นะคะแบบว่าพอดีเลยสวยดีนะคะก็จัดแบบ ธรรมดาธรรมดามาก็มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำตัวแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะตอนนี้เราลงไปคืนแล้วกัน อยากดูว่าข้างล่างมีห้องหรือเปล่าแล้วก็เดินเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีห้องเนาะข้างล่างมีแค่ห้องเดียวบ้านหลังนี้นะคะก็จะแบบ เรียบง่ายสบายๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีแบบ สระว่ายน้ำเล็กๆแบบอ่าสระว่ายน้ำใช่ไหมคะอ่าจริงๆด้วยสระว่ายน้ำโอ้โหน้ำก็ลึกมากทุกคนท่วมเลยอ่ะดูสิคะ นี่น้ำก็ลึกมากจริงๆ โอ้ยถ้าว่ายน้ำไม่เป็นนี้แบบแย่เลยนะคะทุกคนก็คือแบบว่าถ้าเรายังไม่อยากอาบน้ำเราก็ลงเราก็นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ขอสักก้อนเลยอะไรอ่ะ ขอน้ำส้มสักแก้วหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนบรรยากาศแบบว่าดีมากค่ะ หลังนี้ก็ถือว่าโอเค perfect มากทีเดียวเลยนะคะทุกคนแค่เพียงแบบว่า ข้างในห้องของเขาจะแบบไม่มีอะไรเยอะแยะสักเท่าไหร่แต่เขาทำสไตล์แบบว่าน่ารักน่ารักพอสมควรนะคะ อ่านี่ไงก็มีระเบียงของเขาออกมาตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคนบ้านหลังนี้นะคะ นี่ไงคะ อ๋อนี่เป็นหลังบ้านนะคะทุกคน หลังบ้านของเราเองนะคะ โอ้ยมัน เป็นข้างๆอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้รถเราหายไปไหนแล้วคะอ๋อนี่ไงรถคันที่เราขับมาเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะพยายามเอารถกลับนะคะทุกคน ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะจ๊ะจะได้แบบ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่แบบ ไม่จริงไม่ทำไม่ได้อะทุกคนเออไปไหนอะไปเลย อะไรของเขาเนี่ยเรา เราอยากให้รถเนี่ยแบบ กลับไปที่บ้านคืนอะไรอย่างเงี้ยแอดมินจะ พยายามหมดความสามารถเฮ้ยไปไหนเนี่ย ขอโทษทีทุกคนแอดมินพยายามแล้วนะคะไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่พยายามนะคะพยายามแล้วแต่ แต่แต่แต่เอ้ยเดี๋ยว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 ก็ อ่ะอ่ะเอ้ย ต้องใจเย็นๆนะทุกคน ไม่งั้นแบบ เฮ้ย เฮ้ย จะสำเร็จแล้วทุกคนขอให้กำลังใจนิดนึงไปเลยโอ้ยไปเลย โอเคตอนนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะทุกคนโอ้โหความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆด้วยนะคะก็คือ เนี่ยแอดมินถ้าแบบ ไม่พยายามจริงๆก็ไม่ได้มานะคะโอ้โหสุดยอดถือว่าตัวเองเก่งมากค่ะทุกคนนี่ ขอบคุณนะคะแต่ตอนนี้เราก็แบบขอถ่ายทำหน้าปกก่อนนะคะ ก็คือหน้าปกของเราก็คือสำคัญมากเหมือนกันนะคะเราต้องแบบ ถ่ายให้ออกมาเห็นความสวยของบ้านแล้วก็ความสวยของเราด้วยนะคะ อ่ะตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะเราก็ต้องหามุมก่อนนะคะทุกคนแล้วค่อยถ่ายอะไรเงี้ย เราก็ต้องหามุมไหนที่แบบ ดูไปน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยขยับตัวอีกขึ้นเลยค่ะอ่าประมาณนี้แล้วก็ขอทำสไตล์อ่าไม่เต้นแล้วทุกคนอยากทำสไตล์แบบน่ารักโอ้โหท่านี้แมนมากค่ะ ขอท่านี้แล้วกันนะคะ อ่าขอสูงนิดนึง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะก็คือเอ่อเวลาเราถ่ายภาพทำหน้าปกนี่ก็คือสำคัญมากเลยนะคะเราต้องหามุมไหนที่แบบ มันดูดีอ่ะแต่ว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะคะแบบว่าสไตล์ใครสไตล์มัน ถ้าทุกคนชอบสไตล์ไหนก็ได้แล้วแต่นะคะแอดมินก็ชอบประมาณนี้นะคะ แอดมินก็ขอเปิดไฟให้มันดูสว่างสวยหน่อยนะคะทุกคนประมาณเบอร์เบอร์เจ็ดแล้วกันนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็กดมาที่เดิมเลยค่ะจะได้ กดมาตรงนี้เผื่อให้แบบเวลาเราถ่ายไปแบบ เห็นภาพชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะแบบไม่ให้มีภาพอะไรมากวน มากมายนะคะทุกคน โอเคตอนนี้แอดมินก็ได้ถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะจ๊ะแอดมินจะได้มีกำลังใจหาไอดีใหม่ๆมาแจกอีกนะคะตอนนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีนะคะ